ข้าพร้อมแล้วกดเริ่มเลย ผมออกกระดาษ ทำไมกูได้ปังชุบอ่ะก่อนชุบการ์ตูนด้วยจ้านี่
อ๋อแท็กไอ้นี่หรือเปล่า
อืมเฟลดูการ เรียกกันหมดเลย
เอาแย่ทำไมกูมองไม่เห็นการ์ดอ่ะ
เดี๋ยวนี่ตาตาเราอยู่
ก็ให้การเปอร์ไงนั่นการของเปอร์
ก็คือเราต้องเจอกับเปอร์ก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวโน้ตไป
อืม
กูก็มองไม่เห็นการ์ดเตอร์ด้วยเลยนะ
เจอไก่ มันไม่ได้แท็กคู่กัน หรือเปล่าวะ
ตาตูละ
หมายความว่าไงวะไอ้สัตว์
คือมันไม่ได้มาพร้อมกันไง คือต้องมันจะสับอะไรไปเรื่อย สมมติเธอเราอย่างเงี้ยต่อไปก็ตาตูนแล้วตาใจแล้วก็ตาโน้ตแล้วนะก็กลับมาตาเราอีกที
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวมันจะใช้ยังไงวะคะ มันที่ใช้ก็ลำบากดิ
ดูดีๆด้วยนะในสุสานกูมีอะไร
ใครเริ่มก่อนมันอะไอไอตัวนอก
<laughs> นี่ตาตูนละ เป็นไปได้ไกด์ก็หา monster แปดดาวให้เขาหน่อยนะ <laughs> โอ้ย
เตอร์อะไรนะมอเตอร์อะไรนะ
แปดดาว
แปดดาวเหรอ
ตีตูไม่เข้าแล้ว
<laughs> ตีไม่เข้าแล้วมันจะห่วง อ่านี่ตาไกด์แล้ว
ฟิลเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าสลับกันไปเรื่อยๆ เออเล่นอย่างนี้เล่นง่ายกว่าว่ะ
นี่แหละกฎจริง <laughs> กฎจริงที่พวกเราแม่งไม่ยอมเล่นกันสักทีให้มันจบจบปัญหาอะไร
เด็กขี้ยไปเนี้ย
<laughs> โอ้ย
โอเคไม่ใช่จำเวทงานดี
ชิบหายแล้วเออลืมไปเลยโน้ตชิบหายแล้วถ้าโน้ตมันเชิญจอมเวทมาไกด์ระวังนะ โน้ตมันใช้ deck ห้ามอันใช้การ์ดเวท
แล้วไหม
ถ้าถ้าตราบใดที่มันยังมี
ไม่ มันเด็กเราอ่ะมันเด็กยูกิซึ่งจอมเวทมันก็มีเยอะพอตัวนะ
อืม
ซึ่งยังยังมี
เย่คอมโบ
ตราบใดที่ยังมี
แท็กกันโน้ตได้นะเด็กเนี้ย
การ์ดเวทอยู่ monster เวทอยู่เราจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้
แต่แต่แท็กได้น้อยเดี๋ยวเราตัดให้แล้วกันโน้ตตีไปแล้วกัน
อ้าว โดนไปอย่างนี้
เด็กเรามาตี
โอ้มาจี
ว่าใส่แล้วใส่ตีแล้วใส่แล้วป้องกันหมดเลยนะ
ลำบาก
นี่แหละ
ขอเรามาตีลำบาก
ผมรีบตีเลยครับไม่สนใจ
ยังสิคน
เยอะนะ
ตัวที่ตูนบอกไว้คืออะไร อ่าใส่โคนด้วยทำลายการ์ดตัวเองไอ้ไก่
ไอ้โห เรื่องอะไรวะ
<laughs>
ตีตีไปเข้าอีก
โอ้โหเยโด
กูทำไปเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยอ๋อแต่ไม่ได้รับ damage เพราะวัน
ไกด์จบเหอะ
แต่ไม่ได้รับ damage เพราะวัน
แต่มันจะอยู่เทิร์นเปอร์เปอร์ก็ตีเราได้
อ่าตาโนแล้ว
แยด คุย ไอ้นี่คุยออค่ะ
กูทำลายตัวเองไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
ก็ไม่รู้สิ
อ๋อซับปีคิวการ์ดเลยนี่
ตาเรา อ๋อ
ตีได้ตามสบายเลยก็
เอที่
เดี๋ยวละ ผมนี่ขอดอการ์ดสักสองไฟหน่อย monster level monster ต่ำกว่าสามดาวต้องเตรียมโจมตี มันใช้ทำเพื่อ
เนี่ยป้าตีแม่งเลยเนี่ยไอ้ร้อยเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเราละอันหนึ่ง ขอ นี่กัน
ไอ้ชอบถอดเธอเองจำไว้ การเที่ยว่าฟรีเลย
โอ้โหเนี่ย ทำไมเปิ้ลทำไมหน้าตามันเหี้ยจังวะตัวนี้คือ
เฮ้ย monster attack ก็สี่ดาวโจมตีไม่ได้ ผมนี่เศร้าเลยอ่ะตีไม่ได้ใช่ไหม ใช่ตีไม่ได้จริงๆ
ได้
ผมได้แต่สั่งจบ turn เลย
แล้ว
มีแค่เอ็กซีเท่านั้นที่จะตีได้เพราะมันไม่รับผลของการ์ดพวกนี้เลย
แล้วล่ะ กูก็เล่น deck เอ็กซีพอดี
อืม
เปลี่ยนไปนักป้องกันอีกแล้วตูนเนี่ยที่มึงตั้งโจมตีด้
<laughs> เฮ้ยไกด์ยังไงก็โจมตีไม่ได้ เอฟเฟกต์ของ Gravity Blast ทำให้โจมตี monster มากกว่าสี่ดาวโจมตีไม่ได้ และทำลายอุ้ย ทำลายการ์ดไกด์
อืม
ทำไมทำเปี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็ได้อยู่ ตาไกลแล้ว ผมนี่ดอการ์ดแบบ
เอาใบนี้ใส่ลงไปในเด็ก พร้อมเลยแล้ว
เยี่ยจริง
หาสองพันเจ็ดมาตีก็ตาย
กูรอ
สามดาวสองพันเจ็ดจะหามาดิ
กู กูต้องรีบแล้วพยายามไม่ให้โน้ตมันได้การ์ดไอเวทมนต์ฟิลนั้น
สามดาวไม่มีเลยมีแต่สี่ดาว
ไม่เป็นไร
เป็นเปอร์เปอร์แม่งจะยัดเลยสามดาวเขา
มีอะไรรีบใช้ก่อนจะที่ไม่ใช้
หมดกิมมิค อะไรเพียบเลย สามดาวตีหมื่นหก
เยี่ยจริงเลย
ก็ดีแล้ว
ตัวกูมันไอ้นี่ไม่ได้ไงต้องโดนโจมตีโดยตรงนะถึงจะสามารถชันเชิญได้
นะก็คงไม่ได้ตีกันแล้วล่ะ
เออ ไอ้ก็ไม่ตีอ่ะ
อันนี้สื่อสารไกด์ใช่ไหมให้สื่อสารมารวมกันด้วยเยโด
อืมของจะรวมหมดเลย ยกเว้นเด็กเด็กไม่รวม
ไอ้ไก่มันแต่กู
อี
เออได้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 นะได้นะ
เออใช่ ไกด์ใช้แม่งเลย
ตีเข้าหรอ
โคตรไปกัดโอ้
มันจะทำลายการ์ดทั้งหมดบนสนามทำลายการ์ดทั้งหมดบนสนามอีกฝ่ายเลยนะ
เฮ้ยได้นะ
แล้วใช้ไงไว้สัตว์ใช้ไม่เป็น
อืม
ทำลายของเราด้วยกดกดคลิกตัวอ่า
อ๋อ นี่ไง
ก็ให้มันเหลือตัวเดียว
นี่ เป็นไงล่ะ
แต่ว่าเธอนี้
ตีมาเลย
โอ้ยเนื้อบอสกู
เธอนี้เธอนี้อีกฝ่ายจะไม่ได้รับความเสียหายนะจบ turn ไปเลยก็ได้
ไอ้แม่งไม่สนใจกูจะตีแม่ง
เจ็บนะ
เดินหน้าคนที่ล้างแค้น
ไหนดูดิว่ามาการที่หมอไว้อีกใบคืออะไร
ได้
Mirror Force
เอ้ยอะไรวะน่ะหมาตัวไหนโดนมิลเลอร์ฟอสเนาะ
แล้วไก่ก็หมอบการหนึ่งใบ
เฮ้ยเป็นไงเปอร์โอเคป่ะ
ถอดได้แค่ครั้งเดียว
โอเคอยู่แต่กูอยากโดนโจมตีโดยตรงมากเลยตอนเนี้ย
เออ เอ้ยมีพรสวรรค์นี่หว่า
เอาฝ่ายก็ผิด
<laughs> ดีแล้วที่มึงกดผิดเนี่ย
<laughs> ผมนี่พอผมนี่มีพรสวรรค์นะครับ
เดี๋ยว นี่กูทำได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยโน้ตมันให้ใช้ได้ป่ะ ถ้ามันให้ใช้ใช้ไปเลย
<laughs> นี่กูทำได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย monster กูไปไหน อยากจะร้องไห้
กูออกมาเก็บ
อ้าว
เยี่ยมมาแล้วเนี่ย
อุ้ยทิ้งการ์ดแล้วเอาการ์ดขึ้นมือไอ้การ์ดกลับเข้าบนสุด
เอ๊ะ
deck ก็คือกลับเข้า deck เอ็กต้า
<laughs>
กูก็คงต้อง
ใครทำลายข้า
เดี๋ยวแก้ทันเหรอ
อ่ะนี่แหละ
เบี้ยอย่างนี้
ตี
โอ
เฮ้อเกือบไป้แล้ว
โอ้ เลเวลสี่อุ้ยเอ็นนี่มันเด็กเก่าเลยนี่ว่าจำได้ใช่ป่ะ
ไอ้นักเวทตัวนี้น่ากลัวเป็นที่คิดนะเนี่ย
เออน่ากลัวไอ้เหี้ย
ไหน
เอาละใครก็ได้ช่วยโจมตีโดยตรงกูที
<laughs>
ที่เหลือก็มีวิธีเดียว ต้องทำให้ฟิวโล่งเท่านั้น
เยี่ยม โอ้โหนี่มันเด็กสมัยไหนวะเนี่ย
ไอ้ตุนกับน้องมันเล่นเด็กเก่ากันไม่โจมตี
ใช่ไหมก่อตั้งโลก
เอ้ยตุนไกลเพิ่งดอกการไปใบเลย ดูครับ
ตากูเหรอเนี่ย
เออตากายแล้ว
โอ้ไอ้เยี่ยม
แต่แต่ก็ใช้ไม่ได้
What the fuck เดี๋ยว
การ์ดบนมือมันน้อยกันดี
เป็น monster หรือไม่
แรก
ช่วยโจมตีโดยตรงกูที
เอารถถอดเลย ถอดเลยแนะนำให้ถอด
ฝ่ายนี้แหละ
โอ้ยไก่กาเนี่ย
ใจกา
ดูเวียจะโกรธแล้ว
ไก่กา
โดนถล่มเลยไหม
แบบต้อง
ไม่แน่ใจว่าเด็กไอ้ตัวมันคือเด็กอะไรกันแน่
กูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน มันคือที่อะไร
กายใช้เอฟเฟกต์ให้หน่อยดิ
อ๋อสั่งตัวพืชตีได้ด้วยนี่หว่าเออดีเว้ย
เอฟเฟกต์อะไร
เอฟเฟกต์ที่โดนโจมตีโดยตรงนั้นเชิญนั่นแหละ ตาม monster แปดดาวแล้วเว้ย
อันเชิญมาตัวนะ
ตาเรา draw นั่นแหละที่ต้องการ
กูอย่าไปต้องการอะไรทั้งนั้น
ได้ใช่ไหม เนี่ย
เด็กเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมเด็กมึงมันดูเคี้ยๆไงไม่รู้วะ
เดี๋ยวก็รู้
โอ้เอ็กซี่แปดดาวเหรอ
แปดดาว
เฮ้ยอ๋อไอ้นี่มันเป็นพวกเด็กหุ่นเชิดใช่ป่ะพอรู้จักอยู่เด็กหุ่นเชิดอ่ะ
สามารถนำการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือได้หนึ่งใบ
เฮ้ยเอากลับไปบ้องกูมาเชื่อกูเชื่อกูกลับไปหมดนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็รู้ เดี๋ยวมึงก็รู้
เอ็กแปดดาว
กูแม่งเป็นคนดีพอ
เด็กชั่ว
ผมนี่ อัญเชิญแบบพิเศษ Exit
มันจะตีห้าพัน
อันเอฟเฟกต์ทำงาน ทำรายการด้วยกับสนามสายไว
ตีเลย
อัญเชิญสิบสองดาว ตูนรู้จัก New Order สิบสามเปล่า
เรารู้แต่แค่เวลา รู้ แต่รถโท
New Order สิบสามไงจำไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ดิ
มันเป็น monster ตัวหนึ่งอะนะ Exceed ดาวของมันก็คือ
โอ้โหไอ้เปอร์แม่งยาวเลยว่ะ
ขอติดเป็นสนาม
ดาวของมันก็คือสิบสามดาว อัญเชิญ monster สิบสามดาว
อืม
แอ
นัมเบอร์ที่สิบสาม ทำไมเปิ้ลไม่เล่นสิบสามดาวตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
ตีทีก็แทบจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ตัวนั้นมันโจมตีไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
ร้านเธอมาทำเงียบอะไร
ไม่ใช่ตัวที่ตูนว่า Attack หนึ่งแสนโจมตี
เราจะตีหนึ่งนี่เป็นล้านอ่ะ
เออ
แต่พานโจมตีหนึ่งล้านจะโจมตีไม่ได้
อืม อย่างก็แพ้
กดยอมเลยไหม
โอ้โห
สิบสามดาวโจมตีโดยตรง
ยอม
<laughs> ผมนี่เกรียนเพื่อนเลยครับ
จริงๆอะมันแก้ได้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ส่วนเรา ถ้าอยู่ส่วนเราเราแก้ได้
ใช้ได้ใช้การแค่ไม่ขึ้นเลย เอาใหม่สร้างใหม่เลย
<laughs> อ่าสร้างใหม่สร้างใหม่ อ่าสร้างละ ใครอยู่กับใครรอบนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
ไม่เอา
คุย
ก็
อืม
อ่ะอันเนาะ
โน้ตกดผู้เข้าร่วมดูอีกทีอ่า
เออ
เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยยังไม่พอ
อ้าวกำ โชคดียังไม่ไป
เออ
อันนะกูว่ากูไปกับไอ้โน้ตไม่ได้เลย
อ่ะ
เฮ้ยกูเปลี่ยน deck ดีกว่า
คาออสดากอนเนี่ยที่อันเนี้ยที่มันจะเล่นอะคาออสดากอน
กูมาเปลี่ยน deck กัน นี่แล้วกัน Black Magic Return
เปิดมีหรือว่าอยู่ ไปดูทอล์กเอา
ฮะ
โน้ตชุบ
อะไร
ทอล์กอะ เริ่มก่อนวะ
อุ้ยตายตาย
เอ้ โอ้ย
ใครเริ่มก่อนวะเนี่ย
โน้ตโน้ตเริ่มก่อน
เฮ้ยมาแล้วเว้ย หวังว่าการ์ดเวทมนต์ฟิลยังคงไม่มานะ อ่าไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาได้จบเลยแกะตื่นให้น็อต
ไอ้โน้ตลงเวทเวทฟิลพร้อมไอ้ตัวนี้นะ ก็เนิ่มเลย
นี่มันเฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน
นาน ไปบกกี้อ่ะ
ทำไมกูดอมไม่ได้เฮียอะไรเลย ไกด์กูบอกได้คำเดียว <laughs> จบเถิด
<laughs> ฝากความหวังไว้เพื่อน
ไอเด็กไอไอฟิลเนี้ยของใครวะ
ที่ของกูเอง
เหี้ยแล้วไง
ตอนนี้กูอยากบอกไก่ขอโทษ
เรามีหน้าที่แค่นี้
ไม่ ไม่ตีไหม
ที่เหลือให้โน้ตจัดการ ใช้ได้ไหมโน้ต
ฮะ
ใช้ได้ไหม
แป๊บอะไรนะ
ใช้ได้ไหม
แล้วแต่เลย
ไม่ค่อยอยากไป ไปแล้วนะ
ให้พวกมึงนี่ยังไม่ให้พวกกูเดินเชิญ monster กันเลยใช่ไหมเนี่ย
เราอ่านเธอแล้ว
ไม่จะใช้อะไรล่ะ
เอฟเฟกต์ของไกด์อยู่ เจอมาสเตอร์เลเวลสามดาวใส่เด็กที่เป็นทักษะ ให้กูเป็นความวิชา
คิริบันดิต นี่
เด็กซีดเลยนะ
อืม
เอาความเห็นน้อยก็สี่ ขอวัตถุดิบ เอฟเฟกต์อันเชิญตัวเอง อ๋อโอเค
กายระวังนะแท็กมันยังเยอะกว่า <laughs> อุ้ยชิบหายแล้ว
หนักกว่านั้นอีก
อ่ะฮือ
พี่จีไม่ใช้การ์ดโน้ต
เพราะตอนนี้เอลมีนักบวชคนใหม่แล้วดู
ให้โน้ตเอาไปใช้เองแล้วกัน
รูปกาลิน่าเราดิ
อืม
รูปโปกาลิน่าเราดิ
<laughs>
นักบวชคนใหม่ของเอล
ดี อี เอส นักบวชการเวลาไงฮะ
นักบวชเชบิตี้ เขียนไว้แก
ทะลุไปไกลๆตีนกูเลย เอฟเฟกต์ไร้ผลไกด์มึงจะใช้ทั้งบอกไร
ฝึกไรผลกูเรียกกูเรียกได้แค่มอนเอง รู้เลยวะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้น
อ่า เอาละเว้ย
เด็กที่อะไรวะเด็กกูไม่เคยเล่น เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บหาอะไรกินก่อน
อ่า
ตามใจโน้ตเลย
แหม
แล้วคือผู้มีความพยายามสูงส่ง
มึงจะให้กูทำอะไรสักหน่อยก็ได้นะ
ดับชีวิตมึงทั้งหมดเลย
โอ้เพียง อ๋อใช้ได้ดีกว่า
นั่น ขายชิบหายไปวอด
จะได้ให้โล่งไงถาม
อืม
นั่นไงเด็กขายชิบหายบอดจ้ะ
มีการเล่นโล่ง นะจ๊ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
เราต้องใช้เวทซิล
อ่า
ตอนทำงาน จริงๆจะเอาให้มากกว่าสามพันสามก็ได้นะแต่ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้อะไร
turn ต่อไปไม่ใช่ turn กูด้วย
ไปให้เรียนเหมือนเดิมดีแล้ว
นี่ก็ห้าพันนะ ถ้าเข้าตรงเข้าหมดนะ
turn ต่อไปก็ไม่ใช่ turn เรา turn ในไก่
กายทิ้งไม่อยู่ด้วย
เฮ้ยเธอโน้ต เออไว้เขาเธอเราไปไกลๆ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ย
มาแล้วอะไรวะไอเชนเชนที่อะไรเนี่ย
การที่ชอบทำให้เอฟเฟกต์มันไร้ผลโดยเปล่าประโยชน์นะ
ทำอะไรกัน
ซึ่งกูเรียกมอนอะไรไม่ได้เลยเพราะกูไม่มีมอนเลย
เออเนี่ยแหละ เอากลับเขาเด็กดอหนึ่งใบ
ตัวเดียว
แล้วมันกลับเขาเด็กไกลวะ
เอ้ยทำไมกวนเชิญไม่ได้หรอ เฮ้ยอันเชิญทำไมมันตั้งป้องกันไม่ได้
มันต้องกดวาง
ก็กดวางดิ
อ่าใช่
อ่าน อ่านแล้วจ้า
อ่ะ
ต่อไปเป็นเทอร์โน้ตด้วย
รอบรอบต่อไปคงจบแล้วล่ะ
จะเป็นสบาย
<laughs> ใคร
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมมันไม่กูกดไปแล้วมันจะตั้งป้องกัน
โน้ตจอละตีเลย อย่าลง
กูอ่อนให้ก่อนหรอกไม่อยากโม้
เอ็กซีดเลย
เฮ้ยเอาตัวเราไว้ก็ได้เออ ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ใช้ได้ในสุสาน
ใช่แล้วมันโจมตีเราใช้เอฟเฟกต์ เอ็กซี ที่กูมันจะเป็นอะไรที่หามากเลย
แล้วมันคงไม่ใช้หรอก
<laughs>
เย้เราชนะ
ถุย
ถุย
อีกรอบอ่ะ
นี่นะฟิลไม่ขึ้นนะ
เออ
เราเอาฟิลขึ้นแต่เราไม่กล้าใช้
ต่อเปล่าหรือว่าจะเลิก
ได้
ต่อ
อ่าต่อตูนก็ต้องต่ออะ ไอ้พวกนี้บังคับเล่น
ตั้งห้องยัง
<laughs> สั่งเอาสั่งเอา
อ่าเราก็ไป
อายุกับเปอร์ดีกว่า
อืม
นะแต่
เฮ้ยแป๊บนึงหาเด็กก่อน
สลับคู่กันเล็กน้อย มีใครอยากให้กู
เฮ้ยไม่ต้องกลัวตัวไม่ต้องกลัวภาระเว้ย
มีใครอยากให้กูใช้เด็กอะไรบ้าง
เกตนักเวทอะเอาไปมาเหอะนักเวท
เอ้ยนักเวทนักเวท
กินล่ำมาก็
ฮะ
กินล่ำมาเล่นมา
เป็นยูละมาตบอะเอาดิ
เฮ้ย
ความว่ามีอะไรก็ใช้ใช้มันไปนะ
คืนแรกกูสะอึกเลย
แล้วนี่ดอกันเป็นว่าเล่นได้ เอฟเฟกต์ถอดไปก็ทำลายการ์ดหนึ่งเป็นหนึ่งใบ
ถอดหาอะไรเล่า
อ้าว ถอย ไม่ใช่เชิญกูเนี่ย
<laughs> ชิปถาค่า draw
กูกูยังพอทำได้
จะทำอะไรทำไปก่อน
เฮ้ยใครเล่นเด็กอีเอเลนฮีโร่วะ
กูกูไม่ได้เล่น deck Elemental Hero กูเล่น deck จอมเวทเว้ย
เจ้าแบะ <laughs> โดนกูเข็ดมาเลยอ่ะตายที่ยังไง นั่น
เอาแล้วนะ
เอานะ เย้ การ์ดดูฮะ เอ
โชว์ให้ดูเราสามารถเลือกการ์ดเวทในศึกษาหนึ่งใบ
จะใช้ถึงเจ็ดใบไหมเนี่ย
ฮะ
ใช้ถึงเจ็ดใบไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
รู้ กูเจอกูตายไปแล้วอะกูเจอไปละ
อืมดอกการ์ดสามใบ
เพิ่มมีอะไรใช้หมดโอเค
อีกห้าใบใช้เลย เดี๋ยวหนูใช้จออีก แต่ยังไม่หมด
อืม อ้าวดอกคนก็สามใบ น่าจะ
เออขอเล่นมั่ง
น่าจะว่าเท่านี้
เออ
จบปะ
แล้วละ
เออจบพอดี
จูน
สองใบ
จูนมาเพียบเลย
เราเล่นกับเป้ย
นะ นะ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาลงยูทูบแล้วแหละต้องเอาลง
เออพอดีไหม
ยูทูบ ไอ้เหี้ย
ว่าเชิญคิว
เออเล่นกับเป้ยดีดี
อืม
เออ
เออ
ให้เราเล่นเลยเหรอ
<laughs>
ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยเอาลง ยูทูบ เลยเอาลง ยูทูบเลยเหี้ย
ไม่ต้องเล่น
เอาไป มึงไม่เล่นอะไรเลย
เออกูจัดเองไม่ต้องเล่น
อ่ากูเอา deck อื่นแล้วกัน
ขึ้นมาดี
กูต้องหา deck อะไรแปลกๆอ่ะ <laughs> ไม่งั้นพวกมึง ใครจะคู่กับใครรอบนี้ใครจะคู่กับใครรอบนี้
ไอ้ที่แปลกใจเลย คูเปอร์เองอ้าวคุยไก่ก็ได้
อ่า
อ่ะอยากคือไปก็คือไปเรื่องอะไร
เอาคนแรกนั่นเถอะ
อ่า
อยากคือมาอะไร
ตูนคู่กับเราอะ
เราจะไปกับเปอร์ได้เหรอวะ
ตูนใช้ deck โลกมืดใช่ไหมอ่างั้นกูก็ใช้ deck
ไอ้เด็กอะไรนะ
ตูนใช้ deck โลกมืดใช่ไหม
อ่า
โอเคงั้นก็ deck นี้ละ
ตายก็เจ็บ
ไปได้นะ
เฮ้ยหาเด็กโย
ยูกิไหมไกด์ เออยูกิไม่ได้ยูกิมีการแบก
ก็ใช้ไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกครูปรับกดเป็นแอด
ข้อมูลอะไรไม่ตรงเนี่ย
อ๋อมีการ์ดแบนเปล่า
ชาร์จแบนดิ
deck บาง deck ของบอทมีการ์ดแบนด้วยต้องดูดีๆ แต่ผมนี่ลืมเปิดเพลงเกมเลย
ตอนเล่นเด็กที่เคยเล่นแล้ว
ตูนใช้ deck โลกมืดกูใช้ deck โลกเอ็กซีแล้วกัน
ไปกันได้
เนี่ย โนเบิลไนท์เด็กไม่ถูกต้องที่อะไรขนาดเนี่ย
<laughs> deck deck เก่าเหอะ
การ์ดมันมีแบรนด์ไง การ์ดเด็กก็มีนี่เหรอ เด็กทำเด็กก็ยัง
อ้าวบัตเทิลบ็อกเกอร์
อ่ามีบัตเทอร์บอสเซอร์เยโดชิบหาย
เย
ไอชิ
้
ไอที่กูบอกชิบหายนี่
มาแล้วว่ะ
เดี๋ยว
คราวชิบหายแล้วเออ
แล้วแล้วคือเปอร์เปอร์ได้ชุบใช่ป่ะแต่เราเป็นผู้เล่น
ฮะ
เปอร์ได้ชุบแต่เราต้องเล่น
เออ
ถึงคราวชิบหายแล้วจ้า
ไม่ใช่เนี่ย turn ตูนเนี่ย turn เนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้คือการ์ดของตูน
ก็ใช่ไงก็คือเปอร์ชุบ เปอร์เป็นคนได้ชุบใช่ป่ะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กู deck กูไม่มีชุบเนี่ยเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เรากดเหรอ
เนี่ย deck ตูนแต่พอถึง turn เราก็กลับมาหาเราอยู่ดี
เมื่อกี้เรากดเหรอ
กูใช้การ์ดเวทไม่ได้วะ ทำอะไรไม่ได้ด้วย จบ turn ตูนเป็นไม่ได้ขอไซโคนสักใบทำลายการ์ดเวทมนต์ field ให้มันหน่อย
แต่คนมันก็เวทนะ
เออ อย่างน้อยกำจัด monster บนสนามมันให้หมดก็พอใจกูละ
โอ้ยกูกลับไปเล่นหกเสียน ถ้าหกเสียนในพวกจำกัดมอนนะสบายละ การ์ดมันก็ขึ้นอีกแล้วแหละ
อะไรวะเนี่ยตากูแล้วเหรอ
เออ
ตามไปแล้ว
กูไปหานมกินอ่ะ
แม่งว่างถึงขนาดไปหานมกินกันเลยเหรอวะ
อืม
ผมนี่ใช้การ์ดเวทไม่ได้นี่ถึงกับเซ็งจิตเลย
ไกด์มึงลงฟิลนะคือเอาความเลยแหละ มันจะพยายามจัง อืมอืมอืม
เออนักรบกับนักเวท
รู้เลยเจ๊กอะไร
นึกแล้วว่าต้องเอาใบดีขึ้น
รู้เลยเจ๊กอะไร
อะไรสามพันสองไอ้สามพันสาม
กูใช้การ์ดเวทไม่ได้กูก็ไปต่อไม่ถูกว่ะ
เราไม่ได้เล่นด้วย
ใช้เพื่ออะไร แล้วก็จำตีนะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
วุฒ
เหรอ